ร่วม pajonpai โดย เอวิสเรนนาคา รับรถทุกสนามบินทั่วประเทศไทย ช่วงเที่ยวตามป้ายหัวใจพอเพียงกับโตโยต้า เที่ยวตามป้ายหัวใจพอเพียงกับโตโยต้าในวันนี้ ติ๊กพาคุณผู้ชมมาเกาะติดกิจกรรมคาราวาน ครอบครัว pajonpai หัวใจพอเพียง แอ่วเมืองแม่เมาะจังหวัดลำปาง ซึ่งทางรายการได้เลื่อนมาเป็นวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า ธันวาคม เนื่องจากสถานการณ์น้ำท่วม และเราก็ได้ผู้โชคดีที่เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน สามสิบ คัน จากทั่วทุกภูมิภาค มารวมตัวกันเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนวันเดินทางจริง ณ ร้านบานแอทสามสิบหก ซอยสุขุมวิท สามสิบหก ใจกลางเมืองค่ะ
เป็นภารกิจภารกิจพิชิตโอโซนนะครับ เพราะว่าเราจะไป พิชิตโอโซนกันที่ลำปางหนาวมาก
หนาวมากแต่ลำพังหนาวกว่า
อ่า
มันไม่ใช่เรื่องแปลกเลยค่ะสำหรับกิจกรรม pajonpai ไร้พรมแดนที่จะต้องมีการรวมกลุ่มเพื่อสร้างความคุ้นเคยกันนะคะ เพราะว่าสมาชิกแต่ละท่านนะคะ เดินทางมาจากต่างที่ต่างถิ่นกันค่ะ ที่ไกลสุดก็น่าจะเป็นจังหวัดตรัง จังหวัดเชียงใหม่ ลพบุรี น่าชื่นใจมากทีเดียวเลยค่ะ แม้ว่าอยู่ไกลกันขนาดนั้นนะคะ วันนี้ไม่ได้เป็นวันเดินทางจริงเลยค่ะ เป็นวันเตรียมความพร้อม แต่สมาชิกทุกท่านนะคะ ก็พร้อมใจกันขับรถมาเพื่อที่มาฟังการปฐมนิเทศและการเตรียมตัว เตรียมความพร้อมทำความรู้จักกันค่ะ
การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยค่ะ
อ่า
ผลิตไฟฟ้าเพื่อความสุขของคนไทย
ท่องให้ได้ท่องให้ได้สโลแกนนี้ครับ เราเรียกนั่นว่ากฟ
กฟผ.
ผถ้าไม่มีกฟผนี่เราไม่มีกิจกรรมนี้เลยนะกิจกรรมนี้เกิดขึ้นไม่ได้เลยนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
สวัสดีทุกท่านที่โชคดีนะคะ เพราะว่าเห็นคุณติ๊กบอกว่ารับแค่ร้อยคนสามสิบคัน ขนาดพอพี่รู้นะ พี่บอกน้องติ๊กพี่อยากไปด้วยอ่ะ
เต็มแล้วค่ะ
เขาบอกเต็มค่ะ คนหนึ่งก็ไม่ได้ของพี่เป็นคนที่โทรมาคนที่ร้อยหนึ่งค่ะ แล้วก็พวกคุณนี่โชคดีมากเลยนะคะนี่บอกขอแนะนำว่าเวลาใครเดินทางไปต่างประเทศหรือไปเที่ยวอะไรเงี้ย กรุณาอ่านรายละเอียดให้เรียบร้อย ไม่เหมือนเวลาเราขึ้นเครื่องบินนะอ๋อมันก็อ่า เอ่ออะไรนะ ไม่ค่อยได้ดูกันนะนะ
ไม่ได้ดูวิธีการ
ไม่ได้ดูวิธีการแบบ
ใส่ เสื้อชูชีพ
เออ เสื้อชูชีพ
ก็ที่พี่เอิร์ธคุยให้ฟังก็นายยะจะบอกว่า ให้คุณตั้งใจฟังนะคะว่าเดี๋ยวเราจะเล่าอะไรให้ฟังบ้างและให้คุณเตรียมอะไรไปจะได้ไม่เจอกับเหตุการณ์
ใช่ ใช่
อะไร เห็นความสุขของเหล่าสมาชิกครอบครัวคาราวาน pajonpai หัวใจโอโซนแอวเมืองแม่เมาะแบบนี้แล้วสัปดาห์หน้าไปติดตามชมความมันและร่วมสูดโอโซนกันที่แม่เมาะจังหวัดลำปางค่ะ
ขอไข่ ขอควาย
Now I'm naked, you say I'm a kid. My ego is big, I don't give a shit.